ชูสี่ นิ้ว เกรทวรินทร์ลงภาพเล่นฟุตบอลกับพ่อน็อตถามผลแดงเดือดกับพายุภาพชูสี่นิ้วนั่นแม่นจริงๆเป็นภาพที่ทำแฟนคลับยิ้มคูณสามกันไปเลยเมื่อพระเอกสุดหล่อเกรทวรินทร์ได้ลงภาพเล่นฟุตบอลกับน็อตวิสรุตสามีสุดที่รักของชมพู่อารยาและงานนี้พ่อน็อตไม่ได้ลงสนามคนเดียวยังแท็กทีมลูกชายสุดหล่อพายุมาเตะบอลกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย เพราะฟุตบอลเป็นกีฬาโปรดของหนุ่มๆและทีมที่มีคนเชียร์มีแฟนคลับแน่นๆคงหนีไม่พ้นทีมแมนยูทีมลิเวอร์พูลและเมื่อค่ำคืนวาน สิบเจ็ด มีนาคมเป็นวันแดงเดือดวันฟาดแข้งของสองทีม และก่อนที่แมนยู versus ลิเวอร์พูลจะเจอกันนั้น ทางด้านของพระเอกรักแมวรักเด็กเกรทวรินทร์ได้เจอกับพ่อน็อตและน้องพายุในสนามฟุตบอลจากแคปชั่นที่เกรทได้เขียนไว้ว่ายุคาบแดงเดือดวันนี้กี่เม็ดดีขออนุญาตพ่อน็อตครับและในภาพคือพายุโชว์สี่ นิ้ว หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้กับความน่ารักพร้อมกับบอกว่าพายุแม่นมากๆเพราะค่ำคืนแดงเดือดแมนยูชนะลิเวอร์พูลไป สี่ถึงสาม แบบเฉียดฉิว